โอ้ตามจำเลย
จ้ำเลยไป
ไปก่อน ไปดู ไปข้าง
อืมนางหาไปช้างอันนั้นนะ พาเพียงแต่กระชอบกระบุงนะทั้งศาสตร์ทั้งเอียงฮุบไป
ยับมาในคืออยู่ไปให้อยากเว่าน้ำเด้
<laughs> เอา
ว่าที่เอาอันนั้น
ป้า
กระสอบไปไว้อยู่พุ่นแหละ
กระชอบยังกระชอบยัง
กระสอบ
นู่นงิ้ว
หนักหนักแล้วจะกระสอบอย่างนี้
เอา
งิ้วกับแม่นมันไรอะไรนี่ข้างในมันหนัก
เอาเอาไปไว้ใช้บัดนี้
หู
ไปไว้นู่นผู้
อยู่โน่นคุณ
หนูเจาะบ่ว่าอยู่นี่นะ
แม่น
หนูเจาะเอาไปเลยนางหาไปนั่งเถอะเนาะจนไปข้างกล่องนี่เนี่ยช่องชอบ ชาติไปจะเอาไปเพียงน่ะ
ไปนอนเย็น
ป้าดเอางิ้วไปไว้จะไปนอนเย็นไกลเถอะเนาะ
อาบแล้วก็ไปนอนเย็นเลย
ไกลเถอะเนาะ
ไปเลยอยู่กู
ไปยัง นักเทนางนะหาไปยังเนาะ
อยากหดพักก่อนเพราะนั้นบ่ได้บ่หดบ่พักนะ
เอางิ้วไปไว้ก่อนค่ะสิหดน่ะ ประหาบประหาบเอาผุดมาใส่ในเด้อมันบ่งามอะไร
กูได้พมาเหี่ยวสิขวดแม่น่ะ
<laughs> น้ำจุลินทรีย์
โอ้ บ่
<laughs> อืม
แต่มันเป็นตาแซ่บแท้อยากเด้
โอ้ย มาลองชิมเบิ่งเฮ้ยใส่ใส่ผักมันจะงามคนสิบ่งามบ่
แต่คือน้ำองุ่นนั่งกินจะว่างามเนาะพี่น้อง
<laughs> งามแม้ใส่ผักใหญ่ๆก็ยังงาม
ปุยยังเกาะ
อุ้ยจุลินทรีย์
ปุยจุลินทรีย์พี่น้องเอออันที่ว่าคนไทยมาหุงที่ว่าเป็นหมากอันหน่วยต้น
คุณมัก มักมัก ดกๆกันแหละ
ต้นละสองร้อยสามร้อยหน่วยนะบ่อันนี้บ่
เด้หดชวนนางเลยและใส่บักถั่วกำลังเป็นดอก
จะที่มารักชื่อคำจังหน่อย
<laughs> เจ้าว่างามบ่
จะว่างามชื่อจุลินทรีย์
เอาแล้วแหละ นางผู้จะงามนะ สิงามซ้ำยังวะ
งามทับเผา
<laughs> งามซ้ำเฒ่า อือหือ
มื่อนี้ให้แม่เป็นมือกล้องให้พี่น้องเลย
อืม เฮ้ย
มือกล้อง
มือกล้องนางปฏิหาบงิ้วไปไว้อยู่ชาติอยู่เล่า นางว่า
หาชมหาชมแถวนี้แหละ
นางว่าหนูอันกินงิ้วแล้วเบิดทั่วเฮือนทั่วชานขาวหุ่งอยู่ นางบ่แพ้หนู
หนูก็ไล่ลายได้หนูน่ะ
เล่นขวมหัวขวมคอเราอยู่
ย่ามมาแล่น่ะดึงก็ดึงกระถึกอยู่เจ้าดึงคนเจ้า
เอาไปไว้เอา
หนูน่ะ
ย่างหลายชอบอยู่พามาหาบเอาอีก เนาะนางงิ้วนางคือบ่หยัดเชื่อจะเดือนสี่เดือนห้าสิมาเลยได้เดือนสองเดือน <laughs> เอาซื้อหมอนมาหยัดจ้ามันจังหมูบ่กินน่ะ
เออแม่เลยต้องบริสั่งชื่อมอนบริสั่ง
อืม
บริสั่งชื่ออันยังชื่อ
หมอนเอาซื้อโฉบซื้อฉายเด้มาหยัด
ชื่อชื่อชื่อสุบมอนมาหยัดงิ้วเนาะ
ซื้อก็ตัวนั่นเด้ซื้อหน่วยมันแล้วมาหยัดงิ้วอืม
ชื่อหน่วยมาหยัดงิ้วอย่างชื่อสุบมอน มาหยัดสิงิ้ว
ทั้งฉบทั้งไฉเด้อเฮ้ย
แม่น่ะสั่งเขาไปชื่อ
อืมใครก็ให้หนูเจาะเด้อ ไปซะเด้อไปหาซื้อบัดนี้ หาไปไปไว้เพื่อมันสิได้ชื่อมาหยัดมันสิถั่วเฮือนถั่วชานขาวหุง
โอ้ ยพี่น้องไอ้น้ำมันน้ำกระโปะน้ำพอนั่ง
<laughs> ไปหาไป ใกล้สิฮอดแล้วบ่
น่าจะคือผู้ชาย คือผู้ชายอะไรนะ
อายคนบ่
แม่นบอก
เออ
ไป
ไป
ก็คนเนี่ยคนเกลือเป็ดบุคคลบง
มันคือเป็ดก็ไก่เพิ่นแล้วเพิ่นมีเป็ดหลายเป็ดไก่หลาย
อันนี้บักเล็ก
ฮะ
ฮะ
อืม ตัวเลยตัวเลย
เห็ดอย่างน้อคือพุดจุกๆอยู่ ไปพังล้าง
<laughs> ฟังลำก็ได้ไปย่างขึ้นโน่ผมขึ้นไปเล่าผมแล้วเพิ่นจะเอางิ้วไปไว้เล่า เล่าก็เล่าห้างเด้อมันสิบ่หมุนอีบ่งิ้วโต
นางอยากขึ้นหัวโพนนี่คือสิคะ
เอาเข้าไปไว้ชาวยูเทลนะผู้บ่าวเจ้าหน่อยผู้บ่าวมานะคะ
ตาที่ไงครูบ่าวอยู่นี่เที่ยวกูนอนพี่น้อง
<laughs> เย็นเด้อมีแอร์เด้อนะหั่นน่ะ
นั่นเลยมาเลี้ยงจะมานอนอยู่นี่
นัดผู้บ่าวยูเทล
มีแอร์เลยบ่
ก็มีแหละวุ่นๆอยู่หั่นดิบ่เห็นบ่พังกว่าเสียงแอร์
แอร์อยู่ในห้องอยู่ในห้องไพ่เนาะห้อง
ห้องอีหยัง ห้องการเก็บไฟเขา
อาถ่ายรูปให้นางนี่จักบาทพุทธบนเก่าเขาแล้ว
ถ่ายรูปบ่โก้ยหนึ่งสอง
สาม
สาม นี่
เลิศบ่พี่น้อง
ป้าตุคืออีกมา มา ถือสาดสิไปนอนหาบนัก ใกล้เลยเนาะใกล้เลยเห็นเลยบ่อนสิไว้นะยัง
หักสิคืนได้บ่เขาเจ้าแอมหัวเนี่ย
เอาปลดลง ขวมรถขวมรถฮะปลดลงก็ขวมไปไว้หันรถ
ให้สิขวบลองเบิ่งก่อนเด้อแป๊บเดียวเด้อ
เอาสิไปทางพี่บอกแล้วแต่คันสิไปอัน เฮือนยูนิเทลเขา
สิลองเบิ่งก่อน
ไปเช้าลักอัน สถานีเขานี่แหละ <laughs> เอาคืนนางสิพานะ เมื่อใดนางอึดแนวเห็ด
สิขวบนะ
ปืนขึ้นไปซะ
ขวบนะผู้บ่าวอันนี้พี่น้อง
เออมาอัน ผู้บ่าวอันอันนี้ ผู้บ่าวนอนอยู่หันบ่ผู้บ่าวอันยูนิเทลนะ คือบ่ปิ่นหัวมันขึ้นในใบคราดนะ
ฮะ
คือขวมหัวมันแงนขึ้นกว่าบ่เออ ก็บ่หลุดแล้วบัดนี้อ้าโตระวัง นางสิตกเสียทรงแล้วลงหันน่ะ เอาคอยคอย คอย ปืนหัวปืนหาวพี่น้อง ว่าจะไปไหวไปยังหาไปหาเขาอีกอยู่
เอาสิหาไปเบิ่งผู้บ่าวก่อน
ไปหาหลอกผู้บ่าวเพราะว่า อาเขาเจ้ากำลังเฮ็ดอิหยังนั่น <laughs> เขาเจ้าสิเห็นแล้วเขาเจ้าสิอายแล้วผมไป ไปให้ได้เลยพี่น้องความหัวความห้องไปเลยพวก เอาไปผู้บ่าวลี่อยู่หันได้ ผู้บ่าว
นางย่านโต
ผู้บ่าวอยู่ในหันได้อยู่ในเฮือนนั่นอยู่ในเทวนะ
เอาอีนั่นอีท่าหนึ่ง
เอาท่าขึ้นหัวบ่
ท่าขึ้นหัว
หนึ่งสองสาม คักขนาดที่นั่ง คือขาขาบหัวคักแท้เนาะ
ครับคืนจะกันเนาะแม่เนาะ
โอ้ย คืนก็คืนได้แล้วสิไปหยังอายเขา
มึงลกก่อนลกก่อนโอ๊ยโอ๊ย
<laughs> ของหาบใหญ่กระดอกกระเดี้ย อืมพูดไปไปชอบมึงบ่
โอ้ยจริงมึงอะไรนะที่เขาพูดเลย
ไปชอบมึงก็ย่างไป
ทางไหน
ฮะเขาลี่เจ้านั่งอยู่หั่นเด้ นั่งทางหลังอันนั่งเจ้าพูน ไปเห็นบ่คนบ่เห็นแล้วก็กลับมา เจ้าเฮ็ดเวียกอยู่หั่นน่ะ <laughs>
เห็นอยู่พี่น้องบอกข้าไปเขาเจ้าลายคน
เออ
ผมไปดอก
คืนมาอายเขา
นางอายกระโชบนางอายหาบอันนี้
อืมเอาไปไว้งิ้วนะชอบงิ้วนะ นั่งกับใจนั่งกับเวอร์กับเวเนาะอยากไปเบิ่งผู้นั้นอยากไปเบิ่งผู้นี้ อืม
พระเจ้าชิบหายไม่เหยียบพวกพระเจ้านี้
เหยียบโล ให้ดอก นั่งกระทิมขึ้นมาก่อนนั่งจะหาบขวบอีเลย อืม
เออ
เออเอาเขาขึ้นแบบนั่นแหละ
เสียงไง
<laughs> เสียงยังกะยาเขาแหละ <laughs> นางตื่นนั่นนี่ ปู บานนาละหาบยังมานอนอยู่ห้องแอร์นี่เด้อ
นางที่มานอนอยู่ห้องนี่
เออเดี๋ยวกันนัดผู้บ่าวมา
อ๋อ
เจ้ามาดุเท่าใดมาสมอันนี้เจ้า
ที่แท้บอดเหยียบนั่น
นั่นแล้วเหยียบ มื้อนี้พี่น้องนางนั่นดื้อดื้อเลยหาบากใจก็ได้จะไปปืนปีนขึ้นหัวขึ้นหาว เพิ่นจะไปหาชมมือผู้บ่าวอายเขาแล้วเพิ่นบ่กล้าไปซ้ำหา
ซอยนั่งแน่
เขาเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่เซลๆอยู่ อืม ผู้ ผู้มันเกาะตี
เพราะว่า อัดหัวเขาก็เด้อ
บ่อัดก็อย่า นั่นแล้ว เอาเอาไปใกล้สิฮอดแล้วบ่
คุณปิดนะคุณนะแม่ปิดนะคุณดู โอ้ย จะได้กระพากเนื้อผากตัวเด้พี่น้องเอ้ยเมื่อยหาบเมื่อยพรเด้
อืม ใกล้สิฮอดแล้วบ่ไปไป
เอา ผากเนื้อผากตัวแน่
ผากนางในนางหาบนักหนากระดอกพู
ผากอะไร ผาก เนื้อผากตัว
อืม หาบนักบ่นักก็อยากไปส่องเบิ่งผู้ชายพี่น้องเอ้ย
เว้าก็คือ
มันแนมทางนั้นแนมเสียงรถทางนั้นมาอีก สิไปทางนั้นอีกเนาะบ่ได้
เออ คือว่าเจ้ารถพออีน้อยมา
บ่ได้อยู่เลยจ้ะ
คุณโมเมนสิแม่นหรือบ่ให้
สิจอดได้เลยหันเด้ไป
จะว่าเขาเอาถ่านมาให้บ่จัก
<laughs> ถ่านก็อยากได้บาดนี้ จะเผาเอาถ่านไปมือใหม่ยังเอา
นักเด้อเฮาแต่เหือแต่
อืม ไปได้เดี๋ยวผู้ชายเขาเจ้าเบิ่ง <laughs> บ่ถ่าย
เราเดี๋ยวเนาะ
บ่ถ่ายเอาขยะเนาะผู้ชายเนาะยันเขาเจ้าอายเนาะ
บอกเจ้าเพียงบอกกับเจ้าลี่กับเจ้าสมไพ่อยู่
อืม ผู้ใดโยนขึ้นชั้นเล่าหั่นเด้ซะก่อน จักปีนในนั้นแนวนี้ขึ้นหาที่ทางหาบชอดตั้งไว้หั่นก่อน เอาขึ้นที่ละชอบ
ทางทีวีก็รถเบิดหาไปเลย
<laughs> วีขึ้นเบิดหาบ ปานสิวีขึ้นใช้ดำมานะ
เป็นจังซี่ อาจจะได้ก่อนเนาะ พี่น้องจะได้กราบฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนางนี่พี่น้องกดกระดิ่ง
ได้ฮอดมันน่ะเด้อ
เตือนคลิปใหม่ต่อไปได้พี่น้อง
อืม
นางก็สิเอางี้มาไว้นี่แล้วกันสิเมื่อไรพี่น้องวันนี้นะ
จบอยู่นี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเรามีเหล้าห้างเด้อนะ หนูเจาะงิ้วแล้วมานี่แห้งสิตื้มแล้วบ่มี นี่
โอ้ย
หลายมื้อได้จักเอามาไว้เนาะหนู
แม่น
เอามาไว้ซะมื้อนี้นะ อืม คักไว้บัดนี้
เออกดนะมีแต่งี้ บายการนะพอกันใหม่พี่น้องกดเลยพี่นี่กดเลย
กดตัวใดว่า สีแดงเนาะ
กดตัวแดงนั่นแหละ